ดีพี่ชื่นใจดี
พระองค์ท่าน พระองค์ท่านว่าหม่อมฉันเนี่ยสวยไหมเพคะ
อ้าว ก็ต้องสวยอยู่แล้วถ้าไม่สวยเนี่ย จะเกิดเป็นเชื้อราชวงศ์ได้ยังไงกันเล่า
จริงเหรอ ถ้าหากว่าสวยแล้วพระองค์ท่านน่ะไม่สนใจหม่อมฉันบ้างเหรอเพคะ
เจ้ามาแปลกนะเนี่ยดวงดาว
หน้าตาของสาว ดวงดาวก็
ตายแล้ว
สวย
ฟ้าจะผ่าไหมเนี่ย
อ่างเต็มไปด้วยจุดเด่นเอารักมาให้ เจ้านายได้เห็น อยากเปิดประเด็น ให้ได้ น้องเป็นสเต็ก หม้อโต ทำไมเสโน เจ้านาย
หยุดความคิดเจ้าเดี๋ยวนี้ พี่รักเจ้าเหมือนน้องเท่านั้น
แต่หม่อมฉัน รักพระองค์ท่านนะเพคะ
อย่าทำทะลึ่งดึงดื้อเจ้าอย่า มาตึงเสาสี
หม่อมฉันรักพระองค์ท่านจริงๆนะ
นี่เจ้าเป็นน้องของพี่โปรดฟัง ว่าจีเงื่อนไข ฉันได้แต่บึง หน้าเบ พี่ขอเซ กูดบาย เดี๋ยวนี่ ไม่สมควรทำแบบนี้
หม่อมฉันรักพระองค์ท่านนะเพคะ
ปล่อยปล่อยพี่เดี๋ยวนี้นะนี่ดวงดาว
ดวงดาวทำอะไรน่ะ นี่ เขาทำอะไรน่ะพระองค์ไหมคะ พระองค์ไหมคะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรือไหมคะ ทำไมดวงดาวถึงทำทีท่าแบบนั้นเหรือไหมคะ
ไม่มีอะไรดวงเดือนเอาเป็นว่า พี่รักพวกเจ้าทั้งสองคนเป็นเปรียบเสมือนเป็นน้องเท่านั้น แล้วอย่างหนึ่ง สิ่งสำคัญเลย ตอนนี้พี่รู้สึกเพลียมากแล้ว ฝากดูแลดวงดาวให้ด้วย ปลอบประโลมดวงดาวให้เป็นอย่างดีรู้หรือเปล่า
ได้ไปคะ หม่อมฉันจะดูแลให้ดีกว่านี้ แต่ ทำไมเมื่อกี้ ดวงดาวมาบอกความรักหรือไปคะ
รู้ได้ยังไงเนี่ย
แล้ว พระองค์ไม่สนใจบ้างหรือไปคะดวงดาวออกจะสวยพระองค์ก็ยังโสดไม่สนใจหรือไปคะ
จะสนใจได้ยังไงล่ะก็ฉันชอบผู้ชาย
อะ
ก็ก็ฉันเป็นผู้ชายนะฉันจะสนใจได้ยังไงล่ะยังไม่ถึงเวลา
อ้าว อ๋อยังไม่ถึงเวลา
ใช่
หม่อมฉันก็นึกว่าพระองค์ไม่สนใจผู้หญิงเสียอีก
ต้องมาถามเซ้าซี้เลยไปไหนก็ไป
หม่อมฉันเย้าแหย่เล่น นิดๆหน่อยๆผู้หญิงมาให้ท่าพระองค์ก็ตอบสนองนิดหนึ่งสิไหมคะ
เราคนดี
<laughs> นั้นหม่อมฉันขอตัวนะไปคะ ไปพิจารณาบ้างก็ได้ดวงดาวสวยนะไปคะ หม่อมฉันก็ได้นะไปคะ
โอ้พักเถอะ
<laughs> หม่อมฉันทูลลาไหมคะ
โอ้ ประสาทจะกินแต่ละคน บรรทมจะดีกว่า
แม้มีเสด็จพี่อยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างข้าเอง คงไม่ได้อะไรเลยที่จะมาเป็นสมบัติและมาครอบครอง เสด็จพี่ เราสองคนมันเกิดมา ก็ต่างที่อยากจะได้รัตนบัลลังก์ แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่จะได้ขึ้นเถลิงราช มันต้องไม่ใช่เสด็จพี่ ก้าวกระหม่อมขอชีวิต ไอ้
เป็นใครกันวะ สองครั้งสองครา ก็เข้ามาตำหนักของกู เปิดผ้าเดี๋ยวนี้
เอาสิ เมื่ออยากจะรู้ว่าข้าเป็นใคร วันนี้เจ้าจะได้ประจักษ์ มันไม่มีอะไรต้องปิดบังอีกแล้ว เสด็จพี่
พระอนุชา
สิ่งที่ข้าทำ ข้าต้องการที่จะได้ขึ้นครองราชย์ มีเพียงแค่เสด็จพี่คนเดียวเท่านั้น ที่ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรัตนบัลลังก์วังหลวง แม้แต่เมืองหน้าด่าง ข้าพเจ้า ก็ยังไม่มีสิทธิ์ได้ครอบครอง
กูเสียดายข้าวที่ขุนมันขึ้นมา ถ้ากูรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ กูไม่ปล่อยชีวิตมึงตั้งแต่แรกเกิด ถ้ามึงอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากกู ข้ามศพกูไปก่อน
ชีวิตเสร็จพี่ มันจะแหลกสลายได้อีกไม่นาน เสร็จพี่ต่อให้มีปีกบินกันหนีเกล้ากระหม่อมไม่พ้น ยอมเอาชีวิตให้เกล้ากระหม่อมหน้าที่นี้ดีกว่า
เราไม่ยอม
ตายซะ
เฮ้ย
<laughs> ไอ้ทวนหมื่นเทพ กูให้หนทางให้พวกมึงเลือก ว่าจะอยู่ฝ่ายกู หรือฝ่ายเสด็จพี่ของกู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ
โบสถ์หลวงปู่เข็ม
นี่มึงเอามาทั้งโบสถ์แล้วเหรอ
เอามาเข้าเมือง
อันนี้รีบรีบเล่นนะเดี๋ยวมันจะยกวัดมาอีก
ท่านเป็นผู้ผิด เมื่อครั้งที่แล้วท่านใส่ร้ายเรา จนเราได้รับอาญาแผ่นดินต้องไปนอนคุกอยู่หลายวันกับเพื่อนเรา
ถูกต้อง
ด้วยยามนี้ผู้ร้ายตัวจริงได้ปรากฏ ก็คือท่านจักริด
<laughs> ก็มึงโง่เองอยู่อ่ะ เสือกอยู่ไม่ตรงที่ตรงรอยเป็นโอกาสทั้งกูกูเลยยื่นความผิดให้มึงถ้าวันนี้พวกมึงจะขัดขวาง ไม่มึงก็กูต้องตายกันไปข้าง
เฮ้ยพวกเราจับมันให้ได้
ระวังตัว
จับมัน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 
ลื่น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 
เฮ้ยพี่
ขอบใจพวกเจ้ามาก
เฮ้ยค่ะ
ถ้าเกิดว่ามาช่วยไม่ไว้ไม่ทัน
วางโบสถ์ก่อนวางโบสถ์
นี่โบสถ์หลวงปู่เข็มไหมค่ะจะเอาเข้าเมืองด้วย
มึงนี่ชอบขโมยของเล่นของพี่เหลียวเข้ามาเรื่อย
รักหลวงปู่เข็มให้หลวงปู่เข็มอยู่ในนี้
ดีนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ผมเป็นคนรักศาสนา
เฮ้ยเพื่อน โบสถ์หลวงปู่เข็มมึงอะ
ทำไม
ถ้าอยู่แถวบ้านกูเนี่ยเขาไว้เลี้ยงหมานะเพื่อนนะ
มึงจะบ้าไงมึงบาปกรรมเนี่ย
มึงนี่บาปกรรมนี่เขายกมาจากศาลพระภูมิไหมเนี่ย
เราปลอดภัยเพราะพวกท่านขอบคุณมาก
ขอเดชะ ด้วยความจริง ก็ได้ปรากฏแล้ว ว่าผู้ร้ายตัวจริง ไม่ใช่ข้าไอ้ทวน แต่เป็นโอรสจักริด ที่คิดจะฆ่าพระองค์ท่าน แต่การนี้ มีเรื่องสำคัญจะมาทูลถวาย ข้าพเจ้า ได้ชนะ ศึกของพญาโหราพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอ
จริงพระเจ้าค่ะ
จริงพะยะค่ะ
ชัยโย แผ่นดินเราชนะแล้ว
เชื่อไหมเนี่ย
เชื่อ
ถ้าไม่เชื่อสาบานต่อหน้าหลวงปู่เข็มก็ได้
โอ้โห
ชนะมาจริงด้วยสองตาเขาเห็นกันหมดเลย
มึงนี่จะอ้างหลวงปู่เข็มอย่างเดียวเลยเนาะ
รักหลวงปู่เข็ม
เราดีใจแล้วก็ขอบใจท่านมากไม่เสียแรง ที่เราใช้โอกาสนี้พิสูจน์ตัวท่านเอาอย่างนี้ เราจะขอแต่งตั้งตำแหน่งให้พวกท่านทุกคน และเราจะขอแต่งตั้ง ให้ท่านทวน มีตำแหน่งเป็นถึง ขุนทัพทวนทอง
โอ้โห โอ้ย พระองค์พระยะค่ะ และก้าวของฉันล่ะ ก้าวของฉันก็ชนะทัพเหมือนกันไปด้วยกันเนี่ยพระยะค่ะจะไม่มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรให้เลยเหรอ
ฮะ อยากได้ใช่ไหม เอาแบบที่คนกราบ คนนับถือไหม
ให้ผมขอเองได้ไหม
เฮ้ยมึงชื่ออะไร
ฮะ
มึงชื่ออะไรบอกเจ้าแล้วเขาจะแต่งตำแหน่งให้ถูก
ไอ้ควย ก้าวของฉันขอเลยพระยะค่ะ
ขอได้ขอได้
ขอไปอยู่หน้าโบสถ์หลวงปู่เข็ม
มันเกี่ยวอะไรกับยศมึงเนี่ย
รักษารองเท้าไงได้เงินดีนะไม่ใช่เหรอ
เพื่อน
สถิตไปเลยไหม
ตอนนี้กูเป็นขุนทัพทวนทอง
เออ
มึงก็ต้องเป็นขุนทัพถวยทอง
โอ้โหเอาขวยอย่างเดียวพอแล้วไม่ต้องมาถวยเถยอะไรด้วยหรอก
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้สามโมงเช้าขึ้นเฝ้าเรา เราจะรอ
โอ้ย แจ๋วเลย <laughs> แจ๋วเลย
ได้เป็นแม่ทัพแล้ว
เพราะบุญบารมีหลวงปู่เข็มนะแท้
เฮ้ย เราต้องไปไหว้หลวงปู่เข็มแบบมันวะ
ขอบคุณนะ
ช่างมัน พระองค์ท่านลำเอียงเรารับใช้ราชการมาตั้งนานเป็นแค่หมื่นไอ้นี่เข้ามาไม่ทันไรเป็นถึงแม่ทัพเอาถึงวะ ไปหาดวงเดือนเถอะ
ไป
ไปไหม
ตกลงกลับที่เก่าไง
มึงจะเอาดวงไม่ดีตอนนั้นไหมล่ะ
กูก็คงต้องเอากูไม่มีใครแล้ว
ดวงเดือนจ๋า
เอ่ยความเท้า ถึง เจ้า สถาน ผมเปรียบ ดังพรานสมุนไพร เดินออกหายา กลางป่าใหญ่ เพื่อให้คน อาศัย รักษา เรียนตำรา ที่ท่าฉลง ชีวิตเชื่อมโยง หมอยาง ชีวิตข้าเจ้าสถาน ทุกวันนี้เปรียบเสมือนพรานบ้านไพร ทุกวัน จะต้องออกหาสมุนไพร เพื่อที่จะรักษา ให้คน นั้นหลุดพ้น จากอาการป่วย วันนี้ล่ะ เราจะนำวิชาความรู้ที่เรามีทั้งหมด เดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่เมือง เพื่อใช้วิชาให้เป็นประโยชน์
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึงร้อยลายฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ
สิบนิ้วกราบพี่น้อง อย่าเพิ่งมองทำมางเมินผมยากจนเสียเหลือเกินไม่มีเงิน จะเลี้ยงกายเหมือนชูชกขอสองกุมารแต่นิ้วขอทานน้ำใจ ขอแบ่งสักคนละใบ วอนนานายช่วยปราณี มาขอทานเพราะผมจนชายเป็นโจร คิดปนจริงทำทานช่วยผมที่ จะได้มีซื้อข้าวกินอันคนเราสมัยนี้ จนหรือมี อย่ามองหมิ่น เป็นมนุษย์ที่เดินดินก็อย่าสิ้นแรงศรัทธา เหมือนตัวเราเจ้าสถาน วันนี้นั้นจะไปข้างหน้า จะเดินทางสู่ภาราเพื่อรักษา ให้คน
มาขึ้นฟ้าพระองค์ท่าน มีธุระอะไรก็ไม่รู้
มาแล้วหรือแม่ทัพทวนทอง
พระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระองค์ท่าน
อ้าว นั่นอะไรอ่ะ
อ้าวงงนะงงสิ่งที่แก้วของฉันนับถือมาตลอด หลวงปู่เข็ม <laughs> นับถือ พอเราได้ดีแล้วเราจะไม่ลืมหลวงปู่เข็มเอามาแฝนคอเลยไหมค่ะ
ดีใจกับท่านด้วย
เวลาพระองค์หิวข้าวอะไรถ้าอยากกินเค็มบอกกับฉันได้
เก็บไว้เถอะ
อมหลวงพ่อไปครึ่งดุนนี่เค็มปีเลย
นี่ ไม่แปลกใจบ้างเหรอที่เราเรียกท่านมาน่ะเพราะสาเหตุอะไร
ขอเดชะโอรสแก้ว เรียกเกล้ากระหม่อมมาเป็นการส่วนตัว ก็แปลกใจนัก ที่ยามนี้พระองค์ท่าน เรียกเข้าเฝ้ามาที่ตำหนัก ปกติแล้ว เราจะได้พบกันณหน้าท้องพระโรงหลวง
ที่เราเรียกท่านมา
มีการสิ่งใด
มีธุระอะไรไหมอะคะ
เพราะเราอยากจะขอโทษท่านทั้งสองคน ที่เราคิดว่าท่าน กำลังจะเอาชีวิตเราจะฆ่าเรา แต่สุดท้ายแล้วเป็นพระอนุชาเราที่ทำ ขอโทษจริงๆจากใจเลยนะ
ถ้าเป็นเรื่องนั้น
คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด
กระหม่อมฉันไม่ถือสาหาความ
ใช่ไหมอะค่ะ
แค่พระองค์ท่านชุบเลี้ยงให้กระหม่อมฉัน เป็นขุนทัพทวนทอง
ใช่แล้ว
พร้อมได้เพื่อนกระหม่อมฉันได้ดิบได้ดีอยู่ณ แผ่นดินนี้ กระหม่อมฉันก็เป็นบุญคุณอย่างยิ่งแล้วพระเจ้าค่ะ
ใช่พระเจ้าค่ะ
ท่านเป็นคนดีมาก ไม่เสียแรงที่เราได้พบท่าน นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เราจะสร้างเรือนประธานให้ท่านอยู่ทั้งสองคน
โอ้โห เป็นพระกรุณาธิคุณอย่างสูงพระเจ้าค่ะ
แล้วสิ่งสำคัญ เราอนุญาตให้ท่าน เข้านอกออกในบริเวณในเมืองได้หมด
ทุกทุกที่เลยเหรอพระเจ้าค่ะ
ทุกที่
ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำก็เข้าได้
เข้าได้
อุทยานหลวง
ยิ่งเข้าได้เข้าไปใหญ่
แล้วถ้าข้าพฉันเอ่อแล้วถ้าเพื่อนข้าพฉันไปห้องประชุมพระองค์ท่านอ่ะ
เข้าได้ หยอกเล่น
พระองค์มันจะเข้าได้ยังไงแหมใครจะกล้าเข้าไปล่ะพระเจ้าค่ะ
แหม กระเซาเย้าแย่นะเรา ยิ่งอุทยานหลวง มีสิ่งสวยงามมากมาย ถ้าท่านมีโอกาสก็ลองลงไปดูนะ
อุทยานหลวง มีสิ่งสวยสดงดงาม
ใช่
แต่ที่สำคัญ เราขอคำมั่นสัญญา สักข้อสองข้อได้หรือเปล่า
เออพระองค์ก็ขอ
ไม่ได้ขอเธอ
อ๋อขอใครอะพระเจ้าค่ะ
ขอขุนทัพทวนทอง
ส่วนเราก็ดีใจที่ว่าขอเรา เอาจัดครับจัดครับ
ขอเดชะ
ได้หรือเปล่า
พระองค์ท่านเป็นเจ้าชีวิตของข้าพเจ้าแม้แต่ชีวิตยังให้ได้ จะมีการใด ที่เก้าของฉันจะให้ไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ถ้าเกิดว่าท่านจะมีคู่ชีวิต ท่านต้องรอแต่งงานพร้อมเรา
เนอะ
ถ้าหากมีคู่ชีวิต ก็ต้องแต่งงานพร้อมพระองค์
ใช่
ได้ได้
เฮ้ยแต่ถ้าพระองค์เขาอยู่เป็นโสดกูจะทำยังไงล่ะ
ใคร
อ้าวทำไมอ่ะ
ใครจะไปเป็นโสดตลอดชีวิตเราเออรับปากรับคำไปก่อนได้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 
ได้ไหมเนี่ย
เอ่อ
ได้ได้ได้
ได้ได้พระเจ้าค่ะ
ได้ไหมค่ะ
ได้ใช่ไหม
ได้พระเจ้าค่ะ
ข้อที่สอง ที่เราอยากจะขอท่าน ถ้าเกิดว่าท่านจะมีเมีย ต้องหน้าตาเหมือนชั้นโอรสแก้ว
โอ้
เฮ้ยเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปรึกษาเพื่อนแป๊บหนึ่งพระเจ้าค่ะเฮ้ย
ทำไม
แล้วหน้าโอรสเนี่ย
ทำไม
เหมือนหลวงปู่เข็มกูจะไปหาที่ไหนแล้ววะ
เฮ้ย นี่ได้ยินนะได้ยิน
ไม่แต่ง
กระหม่อมฉันหยอกหยอกหยอก
นะ
หยอกเล่นไหมเนี่ยกะ
เล่นพระเจ้าค่ะหยอกเล่น เฮ้ย
รับคำไปก่อน
แล้วหน้าแบบนี้กูจะหาที่ไหนแล้ว
เอากันนะ
ได้หรือเปล่าเนี่ย
รับรับปากไปก่อนนะ
ฮะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันหลัง
เอ่อได้ก็ได้พระเจ้าค่ะ
เวลาเวลามีเมียปรึกษาคนนี้เหรอ
ปรึกษาไหมเนี่ยกะ
พระเจ้าค่ะ
มีหลวงพ่อเข็มเป็นพยานไม่ต้องกลัว
ปรึกษาคนนี้ไม่เคยพลาดพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นจำกฎสองข้อไว้
ข้อที่หนึ่ง ถ้าหากจะแต่งงาน ก็ต้องแต่งพร้อมพระองค์ท่าน
ใช่
ข้อที่สอง
เวลาแต่งงาน
เจ้าสาวคนนั้น
ต้องหน้าเหมือนพระองค์ท่าน
พระเจ้าค่ะ
จำแม่นพวกเราจำแม่น
ถ้าอย่างนั้น ได้เวลาเข้าพัก เราขอตัวก่อนนะ
เออ พระองค์ก็เป็นอะไรเขาก็ไม่รู้ ว่าไหมพระองค์ก็แปลกๆ พระองค์ก็แปลกๆ เออแต่มึงแปลกกว่า
เฮ้ย อะไรเอ้า
อะไรเนี่ยมองตาเยิ้มหยดย้อยเลย
โอรสแก้ว
ทำไม
ทำไมวันนี้ดูแล้ว มันน่ารัก น่าจับ น่าจูบ น่าลูบ น่าอะไร
เดี๋ยวถีบไปนู่นเลย เอามาเคิร์ฟอะไร
เขาเป็นหญิงแล้วเป็นชายวะ
เป็นผู้ชายมันจะบ้าไง แล้วมึงจะสวนทวารพระองค์ท่านไงไอ้บ้า
ไม่ใช่ แต่ทำไมความรู้สึกกู กูรักเขา กูชอบเขามีความรู้สึกดีๆ
เนี่ยอาการหนักนะอาการหนักนะ
หรือว่ากูจะเป็น
มึงเนี่ย
กูจะเป็นหรือเปล่า
มึงมึงเนี่ยอาการหนักแล้วถ้ามึงอยากให้อาการมาลดลงมึงกินหลวงปู่เข็มกูเข้าไปเลย
ครับเฮ้ย
จะบ้าไงเขาเป็นผู้ชาย
เขาเป็นผู้ชายแน่นะ ถ้าเป็นเช่นนั้น เรื่องนี้พักเราไว้ก่อน ไปที่อุทยานเห็นพระองค์ท่านบอกว่ามีสิ่งสวยสดงดงามเราก็อยากจะเห็นว่าจะสวยเพียงใดไปไหมมึงอะ
ไปสิ
ไปสิไป
รออะไรเราไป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  เป็นอะไรของมึงเนี่ยฮะพ่อเขาเป็นผู้ชายเออ
ใจมันเหงา มันเหงา หนักหนา
คิดถึงใครหรือเปล่า
ต้องยืนก้มหน้า เดินไปกับความเหงา อยู่เพียงผู้เดียวเลี้ยวหาใคร มาพึ่งเอ๊ะใจทำไม คิดถึง คิดถึงคนที่ในฝัน
อาการแบบนี้รู้นะคิดอะไรอยู่
เหงา อกสาวหวั่นไหว แทบทนไม่ได้ สงสารใจ ของฉัน โลกสร้างเรา มา หา คน ที่รักมัน หรือฟ้ากำลังแกล้งฉัน ทุกวันต้องยืน เววา มันเหงา มันเหงาเหลือเกินรู้ไหม อยากจะระบายระบายหัวใจ เจียนบ้า เดือนลอยเลื่อน เป็นเพื่อนในยามนิทรา ฝากลมพาย ใจข้า พัดพาคนที่ห่วงใย ใจที่เหงา คงหายสับสน เมฆกลายหายหม่น ได้เจอคนจริงใจ เฝ้าภาวนา บอกฟ้าถ้าเป็น จริงได้ ได้เจอรักดีเมื่อใด จะขอบใจ สายลมกับฟ้า มันเหงา มันเหงาเหลือเกินรู้ไหม อยากจะ ระบายระบายหัวใจ เจียนบ้า เดือนลอยเลื่อน เป็นเพื่อนในยามนิทรา ฝากลมพายใจข้า พัดพา คนที่ห่วงใย ใจที่เหงา คงหายสับสน แม่กลายหายหม่น ได้เจอคนจริงใจ เฝ้าภาวนา บอกฟ้าถ้าเป็น จริงได้ ได้เจอรักดีเมื่อใด จะขอบใจ สายลมกับฟ้า
เพราะจังเลย
ใช่ แอะแอะ
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวไม่ถึงร้อยไร่ฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไร่เทพคุณภาพขั้นเทพ